วัสดีค่ะ วันนี้เนาะแม่จันก็จะมาทำ เนาะใบเงินไหลมาเนาะสีเหลืองด้วยกลีบเนาะเล็บคุด เนาะเราก็มาพับกันเลยเนาะเอาสีแจ่มไว้ด้านนอกเนาะ เราก็พับเป็น เนาะเล็บคุดนะอย่างนี้เนาะเราก็เอาดอกพุดเนาะทำเล็บคุดสองชั้น เนาะเอาดอกพุดหอมๆเนาะ เนาะเราก็จับเนาะ เบามือนิดนึง นี่เล็บคุดอยู่ด้านในเนาะเล็บเอาดอก ดอกพุดหอมๆเนาะ นี่เนาะสวยงามพระรามแปด เนาะเงินไหลมาสีเขียว เหลืองนะ นี่ เล็บคุดเนาะเพื่อเราจะเอาทำเล็บคุดเนาะเป็นนิ้วใบสีเนาะ เราจะไม่เอาใบตองเนาะเราก็พับ สีเหลือง เขียว กับดอกพุดหอมๆสีฟ้าเลย เราก็จับเบามือนิดนึงเนาะ เราก็วางไว้เนาะจุดกึ่งกลาง นี่หอมตลบอบอวน หอมอบอวนด้วยมวลดอกไม้ มอบความรักและความห่วงใย ฝากมาให้เก็บไว้ นะเธอ ข้างหลังภาพที่อยู่ในสวน เราก็หาอุปกรณ์เนาะตาม ดอกไม้สวยๆเนาะตามบ้านเรานี่เองนี่ มันก็เบามือนิดนึงนะเพราะว่า ทำแรงไม่ได้เนาะ ดอกไม้เขาก็จะช้ำ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย เป็นอะไรคะ กล้องถึงไม่โฟกัสเลยอ่ะ นี่หอมแล้วก็เป็นเนาะดอกไม้ ที่ เป็น มงคลเนาะใบไม้เนาะ มงคลด้วยแล้วก็หอมด้วยค่ะ